สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับมาอัปเดตข่าวสารทีมรักเราในรอบวันกันครับล่าสุดโดนดีลเรียบร้อยครับ Here we go ด้วยแถมไม่ให้หมดเลยหลายสื่อรายงานตรงกันครับเชลซีบรรลุข้อตกลงกับเรือใบสีฟ้าเราและในการเซ็นสัญญากับราฮีมสเตอร์ลิงครับ สรุปฉนนค่าตัวอยู่ที่ 47.5 ล้านปอนด์ไม่มี add-on อย่างที่ตอนแรกเคยบอกไว้นะครับสรุปแล้วดีลนี้จบถ้วนๆ 47.5 โดยราฮิมสเตอร์ลิงจะเซ็นสัญญาระยะยาว 5 ปีครับ ปัจจุบันอายุ 27 ก็จะยาวไปถึง 32 เลย พร้อมกับออปชั่นในการขยายอีก 1 ปีด้วย สเตอร์ลิงจะเข้ารับการตรวจร่างกายเลย และถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนเขาจะเดินทางไปกับเชลซีร่วมทัวร์ pre-season ที่อเมริกาเลยครับ ก็ขอให้นายโชคดีอย่ายิงเราเยอะละกันสเตอร์ลิง อีกเรื่องหนึ่งครับพอกาเบรียล เชซุสไปหมายเลข 9 ก็ว่างครับเออร์ลิง เบราต์ ฮาแลนด์ขยับมาใส่เบอร์นี้ให้กับสโมสรครับก็เหมาะสมครับตัวเป้าเบอร์ 9 เออร์ลิง เบราต์ ฮาแลนด์มาสร้างตำนานให้กับเราได้แน่ๆแหละผมว่านะแล้วก็มีเสริมอีกนิดหน่อยครับหลังจากที่เราลุ้นกันมาสักพักหนึ่งว่าไอ้เจ้าหนูเด็กมหัศจรรย์ฟิลโฟเดนของเราเนี่ยจะต่อสัญญาเมื่อไหร่ล่าสุดก็มีสื่อรายงานเหมือนกันครับว่าเตรียมเซ็นสัญญาฉบับใหม่ 6 ปีเต็มครับค่าเหนื่อย 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คาดว่าจะมีการประกาศในช่วงซัมเมอร์นี้แหละแต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่นะถ้าเซ็นสัญญาระยะยาวค่าเหนื่อยประมาณ 200,000 เนี่ยก็เหมาะสมกับหนูฟิลแหละอยู่เป็นตำนานของเราไปแน่ๆครับผมแอบอยากเห็น One Man Club นะแล้วก็หวังว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นฟิลโฟเดนนั่นแหละครับ และนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับใครอยากร่วมสนุกกีฬา LINE @ALPHA88 อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยไม่ได้มีแค่ฟุตบอลอย่างเดียวมีครบครับ